สวัสดีพี่น้องป้องปายมัดสุขูสุคน มื้อนี้ก็มากิน ซอยจุคือเก่าพี่น้องซอยจุ ซอยจุนำกันเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อเสือ เขาเอิ้นว่าเนื้อเสือนี่มันมีติดมัน นานๆกินทีมาพี่น้องมา ขอโทษขออภัยนำเด้อผู้ใดบ่กินดิบเด้อ อืม น้องมา อืม มา ยำดังกึดกึดพี่น้อง มามา พี่น้องได้ยังกิน ฝากติดตามช่อง ลุงพา Channel นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะ บ่รอก็เบิ่งหน่อยว่าพี่น้องเอ้ย งานจิงโตพี่น้องมาก ครับ ครับก็ไม่ แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า อืม อืม ขอโทษนำเด้อผู้ใดบ่กินเนื้อดิบพี่น้อง ขมอำลำนะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง อย่าลืม ฝากติดตามช่องลุงพา Channel ให้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย